สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนําตัวนะครับผมชื่อคณพจน์สินโพครับเป็นมาสเตอร์เดลเลอร์ของโครงการซิมปัสุกนะครับของค่ายฟิวเจอร์คอมวันนี้ครับมีโอกาสมาแบ่งปันในเรื่องของแผนรายได้ของโครงการซิมปัสนุกนะครับว่ามีแผนการจ่ายยังไงนะครับที่ทําให้เราวันนี้มีเงินแสนเงินล้านนะครับในการเข้าร่วมโครงการเพียงไม่นานนะครับแล้วในการเข้าร่วมนะครับในการเข้าร่วมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเล่าเฉพาะเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับและการเข้าร่วมนะครับวันนี้ครับเราใช้นะครับใช้เงินเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับในการเข้าร่วมครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับครั้งเดียวนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทในครั้งเดียวนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ครั้งเดียวครับหนึ 1, บาทเนี่ายทเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชสนะครับเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แฟรนไชาการเป็นดีลเลอร์ของโครงการซิมประสุขนะครับสำหรับแต่ละท่านที่เข้ามานะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะได้เบอร์ของโครงการซิมประสุขมาใช้งานใน1เบอร์เป็นของค่ายฟิลนะครับหเบอร์และในเบอร์เนี่ยจะมีค่าโทรเนี่ยค่าโทรค่าเน็ตเนี่ยอยู่ที่1000บาทเอาไว้โทรออกนะครับทุกเครือขา่ายนาทีละ75สาสตางค์นะครับ ถ้าเอาไปเล่นเน็ตเเมกละยี่สิบห้าตางนะครับแล้วก็บริษัทยังแถมเน็ตให้เราใช้งานอีก4เมกนะครับ4เมกไม่ลดสปีดใช้งานอีก30วันอ่าสหรับอ่าสิ่งที่เราจะได้รับในการเป็นเดลเลยยังไม่พอครับเรายังได้เซลเพจในการขยายธุรกิจเนี่ยอ่าเป็นลิงก์เซลเพจที่เป็นชื่อเรานะครับอ่าไว้สําหรับขยายธุรกิจส่งข้อมูลลิงก์เซลเพจให้กับเพื่อนๆอันนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับหลังจากที่เราสมัครเข้ามานะครับ1,500าบาทเนี่ย บริษัทก็จะแต่งตั้งให้เราตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งเบสิกครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าการขยายธุรกิจขยายงานร่วมกับบริษัทในตำแหน่งนี้นะครับอยู่ที่20%นครับ่นะครับนั่นหมายความว่าถ้าหลังจากที่เราเป็นดีลเลร์แล้วเราไปขยายเปิดเราสมัครเีลเลร์เข้ามาหนึสาขานะครับมีคนสมัครเข้ามา1,500บาทนะครับ1 0 0บาทสาขาอย่างเงี้ยเราจะมีรายได้อยู่ที่300บาทครับทันทีตอนหสาขา สาขาที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอ็ดสิบสอสิบสามสสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ยี่สิบครับอย่างนี้นครับถ้าเกิดตามโครงสร้างนี้นะครับเราจะมีรายได้อยู่ที่เอา20มาคูณ3ามรอเราจะมีรายได้อยู่ที่6ก0 0นบาทครับในการขยายสาขา20สาขายังไม่พอครับ บริษัทยังมีโบนัสอีกหนึ่งข้อก็คือ one time ีวอร์ดหรือว่าโบนัสเบี้ยขยันทุกๆยี่สิบสาขาคร,ครับจะเพิ่มให้อีกสองพันครับสองพันบาทครับรวมเราจะมีรายได้อยู่ที่แปดพันบาทครับในการเป็นตําแหน่งเบสิกเดลเลอร์นะครับครบยี่สิบสาขาเราจะมีไายได้แปดพันนะครับนี่คือรายได้ปกติไม่เกี่ยวกับช่วงโปรโมชั่นนะครับยิ่งถ้ามีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอย่างช่วงนี้อาจ,จะมีโบนัสเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งพันบาทต่อนหนึ่งสาขาถ้าใครแนะนำยี่สิบสาขาอย่างนี้ครับ นอกจากจะมี8,000แล้วยังจะมีโบนัสอีก20,000ร่วมเข้าไปเป็น28,000เลยสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งในช่วงนี้นะครับถึงวันที่30นะครับสิงหานะครับหลังจากนั้นครับเมื่อเราครบ20สาขาแล้วเนี่ยบริษัทก็จะปรับให้เราเป็นตำแหน่งที่2ครับก็เรียกว่าตำแหน่ง Star ์เด l e r อรนะครับค่าคอมมิชชั่นจากการขยายสาขาช่องทางที่1เนี่ยเราก็จะรับอยู่ที่40%ครับ40%ครับ40%นั่นเพราะว่าถ้าเราไปขยายสาขา1สาขาด้วยตัวเรานะครับ เราจะมีรายได้อยู่ที่หกร้อยบาทครับต่อหนึ่งสาขาเฉพาะตัวเราคนเดียวในขณะเดียวกันครับก็จะมีอนัดข้อที่สองคือคิกแบ็ m มาจินก็คือ,อรายได้จากการขยายาก,การบริหารทีมส่วนว่าเดลเลอร์ที่เราไปแนะนําไว้ยี่สิบคนเนี่ยครับเขาอยากมีรายได้เหมือนกันกันกบเราครับเขาขยายหนึ่งสาขาคนนี้เขาก็จะมีรายได้สามร้อยบาทครับตัวเรามีได้ด้วยครับสามร้อยบาทครับต่อหนึ่งสาขานะครับนี่เขาเรียวกว่าคิกแบ็กมาจิน ถ้าวันนี้ยี่สิบสาขาของเราครับขยายคนละหนึ่งสาขานั่นหมายความว่าจะเกิดสาขาใหม่20สาขาถูกต้องไหมครับถ้ายี่สิบสาขาอย่างนี้ครับวันนี้เรารับทันทีครับห0 0ันบาทครับนี่คือรายได้ของเราแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันครับสามสิบวันครับส่งผลให้ตัวท่านครับมีรายได้หนึ่งแสแดหมืนบาทต่อเดือนทันทีเลยครับนี่คือรายได้ช่องทางที่1เท่านั้นและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราขยายสาขาครบห้าร้อยสาขาหรือว่าห้าร้อยดีลเลอร์ครับ เราจะปรับคุณสมบัติมาเป็นตำแหน่งที่3าเพียกว่าซูเปอร์สตาร์เดลเลอร์ครับรับค่าคอมมิชชั่นฟอนต์มากินอยู่ตรงนี้อยู่ที่50%ครับนั่นหมายความว่าถ้าท่านเป็นนำหนสาขาท่านจะมีรายรับอยู่ที่750บาทครับต่อหนึ่งสาขาดยด้วยตัวท่านเองนะครับในขณะกันครับองค์กร500คนของเราเนี่ย500สาขาของเราถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งเบสิกครับเขาแนะนำหนสาขาครับ ตัวเขาได้3า0รอยบาทครับตัวเราได้ด้วยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับต่อหนึ่งสาขาถ้าวันนี้เกิดขึ้นสิบสาขาครับท่านก็จะมีรายได้ที่ที่พันห้าร้อยบาทครับถ้ายี่สิบสาขาครับคูณยี่สิบครับวันนี้ท่านมีวันละเก้าพันครับจะเป็นอย่างนี้เลยครับถ้าเกิดมีหนึ่งร้อยสาขาวันนี้ท่านรับสี่หมื่นห้าพันบาทต่อวันครับนี่คือรายได้ช่องทางที่หนึ่ง เขาเรียกว่ารายได้จากฟอนต์มาจิ้นหรือว่าค่าจากคอมมิชชั่นนะครับโอเคนะครับแล้วทีนี้มาดูรายได้ช่องทางที่สองครับเขาเรียกว่าแอร์ไทม์แอร์ไทม์จากการเติมเงินครับซึ่งตรงนี้เราไม่เคยได้ครับในอดีตเราไม่เคยได้นะครับก็คือช่องทางนี้นะครับช่องทางในการเติมเงินนะครับซึ่งเราเคยโทรอยู่ในหลายๆค่ายเราไม่เคยได้ครับแต่วันนี้เราจะได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะโครงการซิงประสุขมนีนโยบายที่จะจัดสรรปันส่วนแบ่งผลประโยชน์ค่าแอร์ไทม์จากการเติมเงินให้กับพวกเรานะครับสมว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาในโครงการเนี่ยเติมเงินเบอร์ต่อเบอร์ต่อซิมต่อเดือนครับคนละ300บาทต่อเบอร์นะครับต่อเบอร์สมว่าตัวเราเข้ามาใหม่ๆครับเราอยู่เราในอยู่ในตำแหน่งเบสิกนะครับเราอยู่ในตำแหน่งเบสิกนะครับเราแนะนําคนได้10คนยังไม่ถึง20นะเอาแนะนําแค่10คนก่อนเราแนะนําได้10คน และขนาดเดียวกัน,<ม>กนครับสิบคนของเราเนี่ยขยายคนละสิบก็จะก็จะเกิดหนึ่งร้อยในชั้นที่สองนะครับเลเวลที่สองแล้วถ้าหนึ่งร้อยสาขาเนี่ยขยายคนละสิบก็จะเป็นหนึ่งพันสาขาในชั้นที่สามในสามชั้นเนี่ยครับค่าธรรมจากการเติมเงินเนี่ยทางค่ายฟิวให้ร้อยละห้าสิบสตางค์ครับร้อยละห้าสิบสตางค์ถ้าทุกคนเติมเงินคนละสามร้อยต่อเบอร์ต่อซิม 10, สามร้อยคูณสิบคูณห้าสิบสตางค์เรามีรายได้สิบห้าบาท 300, 100, สามร้อยคูณหนึ่งร้อยคูณห้าสิบสตางค์เราจะมีรายได้หนึ่งร้อยห้าส สามร้อยคูณหนึ่งพันคูณห้าสิบตางค์ครับเราจะมีหนึ่งพันห้าร้อยบาทจากการเติมเงินในตำแหน่งเบสิกครับในตำแหน่งนี้ครับตัวท่านจะต้องเติมเงินขั้นต่ำครับเดือนละห้าสิบาทครับห้าสิบบาทต่อเดือนเติมได้ไหมครับแล้วเมื่อไรก็ตามครับที่เราขยับตำแหน่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สองเขาเรียกว่าตำแหน่งสตาร์ค่าแอไทา์จากการเติมเงินมันจะลึกลงมาอีกสองชั้นครับเป็นชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าถ้าชั้นที่สามมีคนอยู่ร้อยพันคน ขยาย10เหมือนกันครับถ้า1000ขยายคนละสิก็จะเป็น1 0,000ในชั้นที่4และก็จะเป็น1 0 0 0 0 0สนในชั้นที่5ใน2ชั้นเนี่ยครับใน2เจนเนี่ยครับค่าแอร์ไทม์จากการเติมเงินจะอยู่ที่1นึ่ละเจสตางค์นะครับถ้าต่อเบอร์ครับ300ร้อยคูณหนึ่งคูณได้เจสตางค์จะส่งผลให้ตัวท่านมีรายได้อยู่ที่22,500บาทนะครับ300ร้อยคูณหนึ่งสคูณได้เจสตางค์ท่านจะมีรายได้อยู่ที่2 2ง0 0 0 ห้าพันบาทครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทกติกาครับในท่านตำแหน่งสตาร์เนะี่ยท่านจะต้องใช้เน็ตร่วมกับบริษัทเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับต่อเดือนเพาเองนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ท่านขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์นะครับซูเปอร์สตาร์นะครับมีองคนะ์กรห้าร้อยเนี่ยค่าแอร์ไทม์ท่านจะลึกลงมาอีกสองชั้นครับเป็นชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดนะครับถ้าหนึ่งแสนสาขาขยายโครสิบมันจะเป็นล้านสาขาในชั้นที่หก และจะเป็นสิบล้านสาขาในชั้นที่เจ็ดครับในสองชั้นนี้ค่าแอร์ไทม์จากการเติมเงินจะอยู่ที่ร้อยละบาทห้าสิบครับร้อยละบาทห้าสิบนะครับดมงนั้นสามร้อยทุกคนเติมเงินต่อเบอร์ต่อเดือนต่อซิมนะครับสามร้อยบาทสามร้อยคูณหนึ่งล้านคูณด้วยบาทห้าสิบจะส่งผลใ้ตัวเราครับมีรายได้อยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทครับต่อเดือนสามร้อยคูณสิบล้านคูณด้วยบาทห้าสิบครับจะส่งผลใ้ตัวเรามีรายได้ในชั้นนี้ครับสี่สิบห้าล้านครับต่อเดือนถ้ารวม ทุกชั้นเนี่ยรายได้รวมร่วม50ล้านบาทครับต่อเดือนแต่ในตรงนี้ครับท่านจะต้องเติมเงิน4 9 9บาทครับต่อเดือนในการที่จะรับรายได้7ชั้นลึกอย่างนี้อันนี้คือรายได้อ่าที่มันเติบโตนะครับอย่างนี้นี่คือ1แตก10นะครับ1แตก10บแบบ1 0 0นะครับจะมีโครงสร้างตามนี้เราจะมีรายได้ร่วมๆ50ล้านบาทแต่ถ้าวันนี้เราเติบโตไม่ถึง100%เรครับเราเติบโตเพียงแค่10%เป็น นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายได้เดือนละห้าล้านครับสิบเปอร์เซ็นตนะครับแต่ถ้าเติบโตเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นครับท่านจะมีประมาณห้าแสนบาทครับต่อเดือนการขยายหนึ่งเปอร์เซ็นเท่านั้นครับถ้าเราไม่เก่งครับเติบโตเพียงแค่ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นครับเดือนละห้าหมื่นครับโอเคนะครับเราเติมเงินเท่านี้ครับมีรายได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดครับตำแหน่งสูงสดุดซึ่งเราจะเป็นรายได้ช่องทางที่สําสำหรับช่องทางที่3ก็คือวันธรรมรีวอร์ดทุกๆ20สาขาเราจะได้2,000บาททุกๆ20สาขาจะได้2,000บาทถ้าเราแนะนำไปอีกเป็น40สาขาเราก็จะได้อีก2,000บาทอย่างนี้นะครับเรื่อยๆแล้วขณะเดียวกันครับในตอนที่เราขึ้นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ตำแหน่งที่เราขึ้นซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับเราจะได้อีก30,000บาทนะครับ จากการที่เรามีทีมอยู่5ทีมนับทีมละร้อยนะครับก็เราก็จะได้อีก30,000บาทครั้งเดียวนั่นเป็นช่องทางที่3ช่องทางที่4ี่เขาเรียกว่าออเซลครับในตําแหน่งออเซลก็คือตําแหน่งนี้ที่จะได้รับเขาเรียกตําตแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือตําแหน่งอีลิทนะครับอีลิทคือใครครับอีลิทก็คือสร้างซูเปอร์สตาร์สทีมครับเอสเอสนะครับก็คือซูเปอร์สตาร์ห้าร้อยเนี่ยครับสามสามทีมก็สร้างจากยี่สิบทีมของเราเนี่ยแหละครับยี่สิบสายของเราเนี่ย ทีมละห้าร้อยสามทีมเนี่ยเราก็จะตั้งขึ้นตำแหน่งอีลิตครับนะครับตำแหน่งนี้ครับเราจะได้ออเซลจากบริษัทในหนึ่งเปอร์เซ็นครับออเซลจากบริษัทหมายควาว่าอย่างไงครับทุกคนที่เติมเงินในโครงการซิมะสุขครับสมมุติว่าเดือนนี้มีคนเติมเงินหนึ่งร้อยสามร้อยล้านสามร้อยล้านบาทน,นะครับเติมเข้ามาสามร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นก็คือสามล้านครับถ้าเราเป็นอีลิตเนี่ยเราก็จะได้คนเดียวเราก็จะรับไปเลยสามล้าน ถ้ามีอิเล็ตอยสามคนก็คนละลังอันนี้คือออเซลที่เราจะได้รับนี่นี่คือแผนที่ถือว่าเป็นแผนที่ถือว่าสุดยอดมากและในตําแหน่งอิเล็กตรครับถ้าเรารับออเซลเราต้องเติมเงินครับ999บาทครับต่อเดือนเพื่อรับโบนัสอย่างนี้นะครับนี่นี่คือแผนการจ่ายที่ที่ทรงพลังครับแล้วก็สามารถ Passive Income ได้จริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองครับเราสามารถ ไม่ต้องไปบอกว่าเขาต้องเติมเงินนะเพราะเพราะท่านเน็ตเขาหมดเขาต้องเติมของเขาเองนะครับโครงสร้างลักษณะน,นี้มันจะเกิดขึ้นครับนะครับถ้ามันไม่เติบโตตามนี้มันเติบโตตามนี้ตามนี้เราก็ได้ไปตามนี้ครับนี่คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างไรายได้วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการซิมประสบเนี่ยประชาสัมพันธ์เลยนะครับตอนนี้โครงการเพิ่งเริ่มนะครับได้ได้เดเดือนนะครับแต่โครงการนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด15เดือน จะจะจบวันที่31มีนาปีปีหน้านะครับก็ใครก็ที่ด้ดูคลิปนี้ดูอยากจะมีอาชีพอยากจะมีไรายได้ก็ก็ขอให้ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะสร้างอาชีพนะครับเพราะ1,000บาทของเราเนี่ยเราเก็บไว้มันก็ไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันครับ1,000บาท500บาทเนี่ยถ้าเรามาสร้างธุรกิจมันได้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่ากับการสร้างนะครับก็วันนี้ ขอ,ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ